กราบสวัสดีครับผมวายควันหอมวันนี้ท่านผู้ชมหน้ากูดำๆหน่อย หลังจากที่เราไม่เจอกันนานเว้ยวันนี้เรากลับมาเจอกันอีกแล้วแล้วทีเนี้ยไปเจอปัญหากูไปเจอปัญหาซึ่งแบบมันเป็นมันเป็นทฤษฎีที่มันไม่น่าจะเกิดขึ้นได้บนบนโลกใบเนี่ยนึกออกป่ะคือนี่เว้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใส่รองเท้าแป๊บ ตอนนี้เราอยู่กับมีโอเว้ยซึ่งซึ่งเชื่อไหมว่ามีโอกูเนี่ยมันมีปัญหาเว้ยตั้งแต่กูขึ้นลูก ซี บี มาเนี่ยปัญหาของมันคืออะไรรู้ป่ะปัญหาของมันเนี่ยคือ กูอ่าเบิ้ลรอบเบิ้ลปุ๊บแล้วรอบแม่งค้างเว้ยมันค้างเหมือนมันมีอะไรรั่ว นึกออกไหม เดี๋ยวเดี๋ยวรอเสียงรอเสียงข้างบ้านเงียบแป๊บอ่ะ มันเหมือนมีอะไรรั่วเว้ยทีนี้ท่านผู้ชมผมผมไล่เช็คหมดทุกจุดเลยนะเว้ย อ่ะเนี่ยจุดที่กูไล่เช็คหนึ่งคือคอลีดเห็นไหมครับผมไล่เปลี่ยนประเก็นไม่หายนี่ ฝานะครับฝากับเสื้อกูเอาออกมาทาประเก็นก็ไม่หายเว้ย แล้วก็กูไล่อะไรอีกวะเนี่ยกูไล่อันเนี้ยประมาณสิบรอบแล้วกูลื้อเข้าลื้อออกสิบรอบเนี่ยเฉพาะชุดหัวเนี่ยและสิ่งที่มันเกิดขึ้นเว้ยก็คือรอบมันค้างมันแบบเวลาเราเบิ้ลปุ๊บกระแทกคันเร่งไปหน่อยเนี่ย แล้วรอบมันก็ค้างแม่งก็ขึ้นค้างอยู่จากประมาณเราเดินเบาประมาณพันห้าร้อยรอบใช่ป่ะแม่งขึ้นมาประมาณ สามพัน รอบอะประมาณนะประมาณประมาณ สองพัน สามพัน เนี่ยแม่งขึ้นไปแล้วแม่งก็อยู่อย่างนั้นอะแม่งไม่ลงเว้ยผมก็ทำการไล่คาบูนะครับทำการปรับจูนนมหนูไม่ว่าจะเป็นนมหนูเบอร์ร้อย ร้อยสามสิบห้าแล้วก็แยงด้วยแยงไปประมาณร้อยสี่สิบห้าประมาณกูประมาณเองนี่แหละแล้วก็นมหนูเดินเบานะครับอยู่ที่อยู่ที่สี่สิบห้า แล้วกูก็ลองลดมาลดมาเหลือร้อย ร้อยห้าแล้วก็นมหนูเดินเบาเนี่ยอยู่ที่ประมาณยี่สิบแปดรอบก็ค้างเว้ยเบิ้ลยังไงก็ค้างและทีนี้เว้ยสิ่งที่กูเปลี่ยนเว้ยสิ่งที่กูเปลี่ยนล่าสุดตอนเนี่ยที่กูมาอัดวิดีโอเนี่ย แม่งแบบแม่งไม่น่าเป็นไปได้อะที่กูเปลี่ยนคือกล่อง ซี ดี ไอ เว้ย เนี่ยมันเป็นกล่องแท้ติดรถเนี่ยกูมาเปลี่ยนกล่องเว้ยแล้วอาการมันหายไปเฉยเลยเดี๋ยวท่านผู้ชมดูนี่นะครับ ท่านผู้ชมดูนะ อ่ะตอนเนี้ยมันสตาร์ทติดใช่ป่ะแล้วพอผมเบิ้ลนะดูนะ อ่ะรอบลงใช่ไหม อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยว อ่ะรอบลงนะ เดี๋ยวท่านผู้ชมมาดู กูเอากล่องส้มไปไว้ไหน เดี๋ยวเดี๋ยวท่านผู้ชมมาดูกล่องส้มนะครับคือกล่องเนี่ยกูใช้มาประมาณเอ่อตั้งแต่ได้มีโอมาเนี่ย น่าจะประมาณ สองสาม เดือนน่ะนะกล่องนี้ประมาณ สองสาม เดือนนะครับเดี๋ยวผมจะลองใส่กล่องส้มให้ดูนะ อ่ะนี่ผมทำการใส่กล่องส้มไปแล้วนะครับเนี่ยกล่องส้มแล้วกูถอดกล่องเดิมแล้วท่านผู้ชมดูนี่นะ นะครับ แล้วดูผมเบิ้ลนะ อ้าว เห็นไหมเห็นไหม เห็นรอบมันค้างไหมครับ อ่ะมันลงแล้ว เนี่ยเห็นไหมเห็นมันค้างไหม ทีแรกมันไม่ลงเลยนะเว้ยทีแรกมันแบบมันไม่ลงเลยอะตั้งแต่ตั้งแต่ผมเปลี่ยนกล่องเนี่ยอยู่มันเพิ่งมาลงเนี่ยเนี่ยท่านผู้ชมเดี๋ยวดูอีกรอบนะครับ ดูนะ เห็นไหมเห็นไหม อันนี้แม่งเสือกลงเว้ยแต่เดี๋ยวท่านผู้ชมดูกล่องเดิมนะ อ่ะตอนเนี้ยใส่กล่องเดิมไปแล้ว เดี๋ยวสตาร์ทนะครับ ปกตินะเดี๋ยวเดี๋ยวจะเบิ้ลให้ดูนะ เห็นไหมมันลงเลยเห็นไหม เห็นไหมแม่งลงไปเลยเว้ยเนี่ยแล้วไม่มีอาการค้างอะไรใดๆเลยนะไอ้เหี้ยแม่งทำกูงงมากเลยว่าเฮ้ยแค่กล่อง ซี ดี ไอ ตัวเดียวมันมีผลขนาดนี้เลยเหรอ เนี่ยอันนี้ก็กูบอกเลยมันเป็นกล่องส้ม Lazada นะเว้ยไอ้เหี้ยกูก็ไม่รู้ว่าทำไมมันถึงมีปัญหาคือรอบมันค้างได้ไงที่ผมไม่รู้นะครับเปลี่ยนกล่องแล้วรอบมันหายเฉยเลยเนี่ย ไอ้เหี้ยคือแบบกูงงมากอะว่าเอ้ยทำไม รอบค้างเนี่ยท่านผู้ชมดูนะครับเนี่ยเห็นไหมผมก็ไล่ทากาวประเก็นนะครับไม่ว่าจะเสื้อไม่ว่าจะฝาไม่ว่าจะคอลีดกูไล่เปลี่ยนคาบูเนี่ยเนี่ยกูนั่งไล่เปลี่ยนคาบูเดิมสองลูกสามลูกนะครับแล้วก็เนี่ยเนี่ยมี เอ็น เอส อาร์ ของลูกค้ากูเอามาใส่แล้วรอบก็ค้างนะเว้ยยังไงมันก็ค้างแม่งแก้ไม่หายนะครับแล้วก็ได้ทำการ อ่าเปลี่ยนประเก็นคอท่อด้วยนะครับแล้วก็เนี่ยกูก็เปลี่ยนจานไฟด้วยเห็นไหมเนี่ยเนี่ยกูเปลี่ยนจานไฟด้วยเปลี่ยนแบบเป็นของล้างเนี่ย แม่งก็ไม่หายเว้ยพอกูมาเปลี่ยนกล่องไอสัตว์รอบมันนิ่งเฉยเลยเว้ยคือแบบกูงงมากแล้วทำไมมันเป็นอย่างนี้วะท่านผู้ชมใครใครมีความรู้ทางด้านนี้บอกผมหน่อยดิคือผมเล่นสองจังหวะเนี่ยผมไม่เคยเจออาการนี้เลยนะเว้ยที่แบบเบิ้ลปุ๊บแล้วรอบค้างโดยที่มันไม่มีอะไรรั่วเว้ยเนี่ยสายแวคคัมเนี่ยกูก็อุดแล้วกูเลยกูลองอุดแล้วนะอุดมันก็ค้างแต่เปลี่ยนกล่องสึกหายเว้ยคือแบบไออาการเนี่ยแม่งเป็นมาสองสามวันแล้วเว้ยมันมันไม่ใช่สองสามวันหรอกมันเป็นตั้งแต่กูขึ้นลูก ซี บี มาเลยพอพอขึ้นลูก ซี บี เนี่ยแม่งก็เป็นอาการค้างเนี่ยแล้วกูก็ไปนั่งไปนั่งดู YouTube แบบไปนั่งหาใน YouTube ที่ว่าทำไมรอบมันถึงค้างกูก็ไปดูเขาก็บอกว่าให้อุดแวคคัมอุดแวคคัมดูกูอุดแล้วก็ไม่หายนะครับแล้วก็มีประมาณว่าอ่าช่างช่างช่างเขาบอกว่าให้ลองเปลี่ยนนมหนูคาบูนะครับให้ลองไล่ดูให้มันใหญ่ขึ้นเพราะว่าอาการรอบค้างเนี่ยมันเหมือนมันจุดระเบิดแรงแรงอัดมันสูงแล้วน้ำมันไม่พอรอบมาเลยค้างอันนี้เกี่ยวหรือเปล่านี่กูไม่รู้แล้วกูลองทำตามช่าง ก็ไม่หายนะครับก็ไม่หายจนเนี่ยคือแบบถ้าผู้ชมคิดดูระบบไฟอ่ะ กูว่ามันไม่มันไม่น่าจะเกี่ยวนะเว้ยคือเนี่ยหัวเทียนเนี่ยกูก็เปลี่ยนนะครับหัวเทียนนี่จากทีแรกมันเป็นของของใหม่ๆแหละกูมาเปลี่ยนใส่ของเก่าก็ไม่หาย แล้วเนี่ยกูมาเปลี่ยนกล่อง ซี ดี ไอ เว้ย แม่งหายเฉยเลยคือแบบกูงงมากอ่ะไม่ทำไมมันมีผลต่อรอบขนาดนี้วะแล้วทำไมมันถึงรอบมันถึงค้างนะครับไม่ว่าจะใช้แม่เหล็กจานไฟเดิมหรือของที่ว่าผมเอาไปล้างมาก็ค้าง มันค้างจริงอ่ะที่ท่านผู้ชมเห็นนะครับที่ผมใส่กล่องส้มไปแล้วรอบสวิงแล้วมันไม่ลงอ่ะแต่ว่าพอกูเปลี่ยนกล่องปุ๊บ แล้วไปเปลี่ยนใส่กล่องส้มตอนที่ test ให้ดูอ่ะแม่งลงแม่งลงมาเฉยเลยแต่ทีแรกคือแบบมันไม่ลงเลยนะมันค้างอยู่งั้นอ่ะมันจะค้างประมาณสักเอ่อสามสิบวิประมาณนะโดยประมาณสามสิบวิแล้วมันก็ลง ลงแหละบางทีมันไม่ลงด้วยนะบางทีมันไม่ลงกูต้องปรับเดินเบาตัวนี้ลงกูปรับเดินเบาตัวนี้ลงปุ๊บแล้วมันก็ดับไปเลยนะครับคือแบบกูงงมากมันเป็นเพราะอะไรวะคือใครใครมีความรู้ด้านกล่องไฟหรือว่ามีความรู้ด้านเนี้ยบอกกูทีว่ามันเป็นที่อะไร คือเชื่อไหมกูไล่จนท้อไล่จนท้อแบบ ระบบที่ว่ามันจะทำให้ลดรอบค้างได้อะมันก็คืออาการรั่วมันคืออาการรั่วกับสองคือคาบูรวนเว้ยมันไม่น่าจะเกี่ยวกับระบบไฟเลยเว้ยคือมันไม่ไม่ไม่เกี่ยวเลยนะ ในในความคิดผมเนี่ยคือมันไม่เกี่ยวมันไม่น่าจะมีส่วนเกี่ยวเพราะว่าระบบไฟมันแค่จุดระเบิดใช่ป่ะจุดระเบิดจะช้าจะเร็วอันนี้ก็อยู่กับรอบใช่ไหมอยู่กับรอบของมัดไฟเอ้ยของของจานไฟที่มันหมุนไปแล้วก็ตามคันเร่งที่เราเปิดทีเนี้ย กูก็ลองถอดลูกชักคาบูแล้วแล้วก็เอามืออุดลงไปคือแบบใช้มือดึงดึงลูกชักแทนอ่ะ ใช้มือดึงลูกชักแทนสายคันเร่งอ่ะไอ้เหี้ยค้างมันก็ค้างกูก็กดลงไปแล้วมันก็ค้างเว้ยทีเนี้ยเปลี่ยนกล่องคือแบบมันเป็นสิ่งที่กูไม่คาดคิดเลยนะไม่คิดว่าจะทำแล้วก็ไม่คิดว่ามันจะเกิดขึ้นเพราะกล่องเว้ยเพราะว่ากล่องไฟอ่ะมันไม่ได้มีหน้าที่ทำ จะบอกยังไงวะคือกล่องไฟเนี่ย มันมีหน้าที่แค่จุดระเบิดเว้ยจุดระเบิดแล้วก็ควบคุมไฟในเครื่องควบคุมรอบแต่ทีเนี้ย ทีเนี้ยกูเปลี่ยนปุ๊บมันหายเว้ยรอบกลับเป็นปกติเนี่ยคือแบบกูงงมากเลยคือมันมันมันแบบทำผมงงมากๆเลยแบบงงเป็นไก่ตาแตกเลยนะเว้ยว่าเฮ้ยทำไมทำไมเปลี่ยนแค่กล่องตัวนี้แล้วมันถึงหาย ซึ่งมันไม่เกี่ยวเนอะป่ะมันไม่เกี่ยวเลยคือมันเหมือนอาการรั่วแต่มันไม่มีอะไรรั่วกูอุดแล้วอุดอีกอุดแล้วอุดอีกไม่หายว่าจนเปลี่ยนกล่องหายอันนี้คือขอโทษที่กูพูดซ้ำบ่อยเพราะว่า กูงงไงกูงงว่ามันมันเป็นอย่างนี้เพราะอะไรวะนะครับเสียงหมาแล้วก็เสียงรอบๆอาจจะรบกวนนิดนึงนะไม่นิดนึงหรอกกูว่าเยอะเลยเดี๋ยวเดี๋ยว นี่ท่านผู้ชมเนี่ยเนี่ยกูใส่กล่องส้มให้ดูเลยนะแล้วปัญหาของกล่องส้มตัวเนี้ยคือบางทีมันก็สตาร์ทยากแล้วแม่งจามใส่คาบูแม่งจามเว้ยไม่ใช่จามใส่ เดี๋ยวดูนะครับ เห็นไหมเห็นคาบูมันจามไหม อ่ะนี่ติดแล้วตอนเดินเบาแม่งปกติเว้ยอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวตั้งรอบขึ้นไปนิดนึง อ่ะเนี่ยเดินเบาแม่งปกติใช่ป่ะแต่พอเราบิดไปอ่ะ เนี่ยเห็นป่ะ เนี่ยแล้วมันอยู่เนี่ยเนี่ยมันอยู่เนี่ย เนี่ยมันอยู่เนี่ยตลอดเลย กูไล่หาจุดรั่วหาจุดรั่วไม่เจอเว้ย เนี่ยแล้วมันไม่ลงเลยเห็นป่ะ โอเคนะผู้ชมเดี๋ยวผมจะลองเปลี่ยนกล่องเดิมให้ดูโดยที่ว่าผมจะไม่จูนอะไรเลยนะ จะทำยังไงเนี่ยขาตั้งกล้องกูก็ไม่ได้หยิบมา เออ เปลี่ยนให้ดูสดๆเลยนะ ว่ากูไม่ได้ปรับจูนอะไรเลยนะ อ่ะเป็นกล่องเดิมแล้วนะ กล่องเดิมติดรถกูไม่รู้แท้ไม่แท้ แล้วดูนะครับ ทีเดียวติดนะแล้วเดี๋ยวดูตอนเบิ้ลนะ เนี่ยไอ้เหี้ยรอบเป็นลงปกติเลยเว้ย เห็นป่ะ เนี่ยมันก็อยู่แค่เนี้ย เนี่ยแค่กูเปลี่ยนกล่องเนี่ย แต่ยังไม่ได้ไปลองขับนะเพราะว่าเพิ่งจะเจอสาเหตุว่ามันเป็นที่กล่องแต่ก็ไม่รู้ว่ามันเป็นที่กล่องได้ยังไงนะรอบมันค้างมันเป็นมันค้างเพราะกล่องได้ยังไงวะท่านผู้ชมกูไม่เคยพบเคยเจอใครเคยเจอคอมเมนต์บอกหน่อยนะ ว่ามันเป็นเพราะอะไรหรือว่ากล่องมันเสียหรือมันเสื่อมนะครับแต่ก็อาจจะมีเปอร์เซ็นต์ที่กล่องมันเสื่อมเพราะว่ากล่องตัวเนี้ยผมจำไม่ผิดผมซื้อมาสองร้อยกว่าบาทเองซื้อมาสองร้อยกว่าบาทไอสัตว์ใช้แค่สามเดือนประมาณนะใช้ประมาณสามเดือนเนี่ยไอสัตว์มีอาการเนี่ยแล้วก็เป็นตั้งแต่คือลูก ซี บี คือแบบ พากูหลอนเลยหลอนว่าเฮ้ยไอ้เหี้ยแม่งเป็นที่เสื้อหรือเปล่าเป็นที่ฝาหรือเปล่ากูก็ส่งวาล์วไปบดที่โรงกลึงนะเว้ยแล้วกลับมาแม่งก็ไม่หาย จนกูมาเปลี่ยนกล่องเนี่ยหาย โคตรงงไงเหี้ยคือแบบใครรู้คอมเมนต์บอกนะคอมเมนต์คอมเมนต์ได้เลยไม่ต้องเกรงใจเพราะกูงงมาก ไม่เคยพบเคยเจอคือแบบ เหมือนงมเข็มในมหาสมุทรอะกูไล่นู่นไล่นี่กูไล่ประมาณสามวันอะ ไล่ข้ามวันข้ามคืนกูไล่สตาร์ทไล่จูนคาบูไล่นู่นไล่นี่ไม่หายจนแบบคือเชื่อเปล่าว่ากล่องอะกูไม่คิดจะเปลี่ยนเลยนะผมไม่คิดจะเปลี่ยนกล่องเลยนะเว้ยคือคิดว่าร้อยทั้งร้อยยังไงก็ไม่ใช่กล่องแต่คือแบบกูไล่หมดแล้วอะไล่หมดทุกจุดอะที่ว่า ที่ว่ามันจะเกิดอาการรั่วได้อะมันเหมือนอาการรั่วผมไล่ทุกจุดแล้วไล่จนท้ออะทีนี้ก็แบบเออไหนๆก็ไหนๆแล้วกูก็ลองเปลี่ยนกล่องดูปรากฏว่ามันหายเว้ย ปรากฏว่ามันหายคือแบบมันเป็นอะไรที่แบบ กูจะบอกว่า Amazing ก็ได้นะมันจะเหมือน Amazing เลยก็ได้ทีเนี้ยแบบ ฮะกล่องเหรอเกี่ยวกับกล่องเหรอวะ ทำไมเป็นกล่องล่ะ คำถามกูผุดไปเยอะเยอะแยะในหัวเลยนะว่าทำไมเป็นกล่องทำไมทำไมเปลี่ยนกล่องแล้วหายนะครับคือแบบ ไม่เคยเจอสองจังหวะไม่เคยเจอเพิ่งมาเคยเจอสี่จังหวะเนี่ยนี่แค่รุ่นคาบูไอ้สัตว์ถ้ารุ่นหัวฉีดจะขนาดไหนผมไล่เปลี่ยนเกือบคือพูดง่ายๆว่ากูแทบจะเปลี่ยนเสื้อฝาแล้วก็เปลี่ยนรถคันใหม่เลยอะนะครับโอเคโอเคเอาเป็นว่ามันหายสำหรับใครที่ไล่แล้วไม่หายให้ลองเปลี่ยนกล่องไฟดูนะเผื่อใครเคยเจอแต่กูว่าไม่น่าจะมีใครเคยเจอหรอกกูไปดู YouTube ก็ไม่มีอาการนี้ที่บอกว่าให้เปลี่ยนกล่องไฟไม่มีกูไปค้นดูทุกช่องแล้วไปค้นอย่างละเอียดแล้วก็ไปดูแบบ แล้วก็พิมพ์ในแบบต่างๆใช่ป่ะแบบรอบค้างเพราะอะไรสี่จังหวะรอบค้างมีโอรอบค้างฟีโดรอบค้างรอบลงช้ากูไปหามาหมดแล้ว ก็คือปกส่วนส่วนมากอะส่วนมากที่มันทำก็คือว่าหนึ่ง หนึ่งเลยวาล์วรั่วหนึ่งวาล์วรั่วแล้วก็สองมีจุดรั่วแล้วก็สามพวกสายแวคคัมแตก นะครับกูเจอประมาณเนี้ยแต่กูไม่เคยเจอเกี่ยวกับกล่องเลย คือแบบไอ้เหี้ยโคตรงงอ่ะโอเคท่านผู้ชมผมก็คลิปนี้เรามากันแค่นี้ดีกว่ากูมาแค่นี้เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะไล่เก็บรถแล้วเดี๋ยวผมจะไล่สตาร์ทรถแล้วก็ไปนู่นนี่นั่นแล้วนะครับเดี๋ยวจะเก็บจะใส่ชุดทรงชุดสีเพราะมันปกติละ แบบไอ้เหี้ยพากูแบบหลอนไปหมดเลยทั้งโควิดกูก็หลอนพออยู่แล้วมาเจอกล่องไฟนี่หลอนกว่าโควิดอีกไอ้เหี้ยโอเคท่านผู้ชมคลิปนี้ไปแล้ว เราจะเจอกันใหม่คลิปหน้าลากันไปก่อนบ๊ายบายจ้า